Up Up แถวหยุดนะครับตรวจการ ปรับแนว ต่อไปเคลื่อนที่ถอยหลังนะครับเคลื่อนที่ถอยหลังไม่หยุดยิง เคลื่อนที่ถอยหลังไม่หยุดยิง Ready Go Up Up เลี้ยงศูนย์ไว้ Up แถวหยุด ตรวจการนะครับลดปืนลงเอาปรับแนวอีกครั้งหนึ่ง
ลองถอยอีกครับ
นะครับสั่งอัพเนี่ยต้องยิงได้แล้ว1 2นะครับยิงได้แล้ว บางคนผมสั่งอัพครั้งที่2แล้วเพิ่งยิง อีกครั้งหนึ่งนะครับ เคลื่อนที่ไม่หยุดยิง เคลื่อนที่ไม่หยุดยิง Ready Go Up Up Up
ปังปากเปล่าไปเลยปากเปล่าไปเลยครับ
เป้าหมายตรงหน้า Ready Up Ready Up.